มาว่าไปเลย ไปเอาน้ำก่อน จะให้ปลาอาศัยในนี้ มีน้ำอ่ะ เดี๋ยวปลากำลังอยู่ในน้ำ นี่ปลานอน มันมี อย่าเพิ่งตายนะครับ น้องปลา
ติวเตอร์อย่า น่ากินเด้อ
นี่ก็ผมน้องปลา
ทำอะไรอะลูก
เขาเอาปลาใส่แก้วแล้วคราวนี้ก็ไปเติมน้ำแค่เนี้ย
นี่มัน มาว่าแป๊บนึงอย่าเพิ่งถ่ายมันปลาตัวจริงไหม เหมือนไหม เหมือนไหม
เหมือนเลย
เหมือนเลยไหม เหมือนใช่ไหม เหมือนเป๊ะใช่ไหมพอกินพอเป็นแก้วสั่นสั่นสั่น แล้วนี่ปาก กำลังโดนทิ่ม
ที่ไปโดนปลาแล้ว เขียนโจทย์ข้อที่3แล้วข้อที่4
เออ
ทำอะไรอะ
เอาไปนี่ของมามะ
ทำอะไรลูก น้องติวเตอร์ทำอะไรครับ
เทปูนใส่เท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  เป่า กระวก อันแน่ เฮ้ย ว้าว กระโดดหมี ไม่